กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับมีมะเครื่องมาแบ่งปันนะครับหลากหลายรายการครับพี่นะครับสนใจรายการใดติดต่อสอบถามได้นะครับฝากช่องทางการติดต่อครับพี่ 0620890157 นะครับ เบอร์โทรกับไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะติดต่อได้เลยนะครับ 0620890157 นะครับหรือแคปภาพหน้าจอสแกน QR Code ได้เลยครับพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะ มีมาแบ่งปันกันครับหลากหลายรายการ ครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยพี่นะครับรายการที่1ครับ นะครับรายการที่1ครับนี่จะเป็นพระสมเด็จนางพญานะครับนะเป็นพระสมเด็จนางพญานะครับกุโลงหอนะพี่นะ นะครับกุโลงหอนะเป็นหนึ่งในพิมพ์นะครับพระสมเด็จนางพญานะพี่นะหายากมากนะครับนี่ กุโลงหอครับพี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่ นะครับผม <coughs> จะมีทั้งแบบมีหูและไม่มีหูนะพี่นะองค์นี้มีหูนะครับกุโลงหอมีหู นะครับเนี่ยหน้าแข้งเขาจะนูนออกมาอย่างนี้นะพี่นะ500 บาทครับหมายเลข1ครับ หมายเลข2ครับหมายเลข2เป็นปรางขุนพรหมนะพี่นะนี่พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเนื้อหาดีๆเลยพี่ นะครับเนื้อหาแห้งแบบ นะครับหน้านี่ดีๆเลยนะครับเนื้อหานี่สวยถึงยุคเลยนะพี่นะแห้งเก่าถึงยุคเลยนะครับนะ นี่นะครับพี่สวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะ สุดยอดครับพี่หมายเลข2ครับ500 บาท ไปหมายเลข3ครับ หมายเลข3ครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมเก่าโบราณพี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม นะครับอินทโชตนะพี่นะวัดนายางเพชรบุรีพี่นะครับด้านหลังเป็นยันสามเงี้ยพี่ นะครับสวยคมเป็นแท่งเลยนะครับนะ ครับสวยคมเป็นแท่งนะครับเนี่ยผิวหิ้งเลยพี่องค์นี้ นะครับเนี่ยหลวงพ่อแช่มวัดนายางนะครับรุ่นแรกเป็นข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่าโบราณนะครับนะ ครับลักษณะเหรียญเนี่ยคล้ายๆหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อฉุยอะพี่นะครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะพี่นะ อาจจะเป็นลูกศิษย์ลูกหากันนะพี่นะรูปทรงคล้ายๆกันเลยพี่นะครับเนี่ย600 บาทพี่นะครับหลวงพ่อแช่ม ต่อไปครับพี่หมายเลข4ครับ หมายเลข4ครับเป็นเหรียญแจกไม่ครัวนะครับนี่หลวงพ่อกวยชุตินทโร นะครับนี่ที่ระลึกผูกพัทธสีมาวัดโคสิตารามนะครับพี่นะผิวไฟเลยพี่ข้างหน้านี่ นะครับด้านหน้านี่ผิวไฟเลยนะครับนะ หลวงพ่อกวยชุตินทโรครับแจกแม่ครัวครับเหรียญนี้นะครับนะ เอา600 บาทพี่600 บาทครับหมายเลข4ครับ หมายเลข5ครับ หมายเลข5ครับเป็นเหรียญน้ำเต้าครับพี่นี่เป็นเหรียญน้ำเต้าครับเหรียญนี้สวยเดิมเลยนะพี่นะเหรียญนี้สวยเดิมเลยพี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับเหรียญน้ำเต้าเหรียญนี้สวยมากนะครับนะ ดูพี่ นะครับใบหน้าใบตายังเห็นได้ชัดครับพี่ดูดิ นะครับเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับเหรียญนี้พื้นผิวตึงดีนะครับนะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เส้นสายอักขระยันต์นะครับพื้นผิวเหรียญตึงๆนะพี่นะนี่เส้นคมๆเลยพี่ นะครับมีเม็ดผดนะพี่นะ หมายเลข5ครับนี่600 บาทครับ หมายเลข6ครับหมายเลข6เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่เป็นองค์นี้ครับ เนื้อหานุ่มๆเลยนะพี่นะนี่เนื้อหานุ่มๆนะครับเศษมวลสารต่างๆครับพี่ นะครับนะ เนื้อหานุ่มๆครับพื้นหลังมีรอยยุบรอยย่นครับพี่ นะครับหมายเลข6ครับ500 บาท <coughs> ต่อไปครับหมายเลข7ครับนี่ หมายเลข7ครับพี่เนื้อหานี่เป็นไง นี่นะครับหมายเลข7นะครับนี่มีเม็ดแดงเม็ดเขียว นะครับ เนื้อหาดีเลยครับพี่องค์นี้นะครับนี่มีรอยแยกรอยย่นนะพี่ นะครับเป็นธรรมชาตินะพี่นะของพระสมเด็จครับพี่บางองค์มีได้บางองค์มี ไม่มีนะพี่นะเนี่ยครับรอยยุบรอยแยกนะพี่นะ รอยแตกลายงาต่างๆครับพี่ องค์นี้สวยนะพี่เก่าถึงยุคเลยนะพี่นะองค์นี้ หมายเลข7ครับ500 บาท ต่อไปครับหมายเลข8ครับนี่ นี่ครับมวลสารพี่ นะครับนี่หมายเลข8พี่นะครับดูเนื้อหาชมเนื้อหานี่ เนื้อหานุ่มๆวะพี่นี่คัดสรรมาให้แล้วนะพี่นะน้องคัดสรรมาให้แล้วพี่ นะครับนี่ หมายเลข8ครับ500 บาท ต่อไปครับหมายเลข9ครับพี่หมายเลข9จะเป็นฐานแซมบางขุนพรหมนะ นี่เป็นฐานแซมบางขุนพรหมครับพี่องค์นี้สวยเลยดูดิ นะครับดูดิ นะครับ นี่นะครับนะสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลย นี่ครับพี่500 บาทครับพี่500 บาทนะครับนะ หมายเลข9ครับ ต่อไปหมายเลข10ครับหมายเลข10เป็นบางขุนพรหมนะพี่นะนี่เป็นบางขุนพรหมครับพี่ หมายเลข10เป็นเส้นได้บางขุนพรหมนะครับนะ เนื้อหาดีครับพี่องค์นี้ครับ นี่ ครับพี่เนื้อหาสวยๆนะครับนะนี่ เส้นกรอบบังคับพิมพ์นี่พี่ดูดิ คมๆครับพี่นี่ หมายเลข10ครับ 500 บาทนะครับพี่ หมายเลข11ครับ หมายเลข11เป็น หลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่ มีตัวทอนะพี่นะหลวงปู่ทวดนะครับมีตัวทอนะครับหลังหนังสือใหญ่นะพี่นะ นี่ หลวงปู่ทวดเตารีดองค์นี้เอา700 บาทครับพี่700 บาทนะครับนะ นะครับเส้นนมคมวิ่งเต็มเลยนะพี่นะเส้นนมคมเนี่ย พี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับนี่ มีตัวทอนะครับหลังสือใหญ่พี่ หมายเลข11ครับ700 บาท หมายเลข12ครับ หมายเลข12ครับนี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับนี่ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับหลังกลมนะครับนี่ที่ระลึก ที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกครับ นะครับเหรียญสวยเดิมเลยพี่นะครับนี่กรอบยกซุ้มสิงห์เลยนะพี่นะ ลองดูครับพี่ นะครับนี่600 บาทครับพี่หมายเลข12ครับ ต่อไปหมายเลข13ครับ หมายเลข13ครับเป็นรูปเหมือนนะครับรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมครับนี่ ตรงนี้มีมือรองนั่งนะพี่นะมีมือรองนั่งนี่ นะครับเป็นมือรองนั่งนะครับนะ พิมพ์นิยมนะครับนี่วัดบางคลานนะพี่ นะครับเมตตานี่หมวกแก๊ปไปนะพี่นะ สวยๆครับพี่หลวงพ่อเงินครับนี่ เอา600 บาทพี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่600 บาทนะพิมพ์มือรองนั่งนะพี่ในพิมพ์สวยเลยพี่องค์นี้ นะครับ บางองค์จะไม่มีนะพี่นะบริเวณนี้นะครับมือรอง นะครับ600 บาทพี่หมายเลข13ครับ หมายเลข14ครับนี่ หมายเลข14ครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้ นะครับเนื้อหาเก่ามากนะพี่นะเนื้อหาเก่าเลยดูดิ นะครับเม็ดแร่เม็ดมวลสารต่างๆครับนี่ กล่าวถึงยุคเลยนะครับนะนี่สมเด็จองค์นี้ครับพี่ ดูมวลสารเม็ดนี้ครับพี่โอ้โห นะครับนะดูนี่ เนื้อหาดีครับพี่องค์นี้สุดยอดเลยนะครับนะ ครับ หมายเลข14ครับพี่ ต่อไปหมายเลข15ครับ หมายเลข15ครับนี่ หมายเลข15ครับองค์นี้ครับพี่ นี่ชมเนื้อหาครับพี่หนึบนุ่มครับพี่ องค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์ครับพี่เนื้อหามวลสารดีครับพี่มีความหนึบนุ่มเลยส่องไปเนี่ย นะครับเนี่ย นี่ครับพี่ขอบเน่าๆแยะแยะปิ้นปิ้นครับพี่ นี่ครับพี่คราบต่างๆครับพี่หมายเลข15ครับ เนื้อหาสวยๆครับพี่นี่อ่ะ นะครับหมายเลข15ต่อไปหมายเลข16ครับ นี่นะครับผมหมายเลข16ครับพี่มีแตกลายงานะครับนี่เม็ดมวลสารครับพี่นี่ ครับพี่หมายเลข15นะครับนะไอ้16ครับพี่หมายเลข16ครับ นี่ครับพี่ดูเนื้อหามวลสารนะครับนะพี่นะ มีความหนึบนุ่มเลยพี่นะครับนะเก่าถึงยุคเลยนะครับนะเนี่ยรับประกันเลยพี่ นะครับดูเม็ดนี่เม็ดดำเม็ดแดงนะครับรอยยุบรอยย่นต่างๆพี่แต่รายงานสวยด้วยนะพี่นะองค์นี้ นะครับนะนี่อ่ะหมายเลข16ครับ สวยๆเลยพี่ นะครับแบ่งปันกันครับพี่ นะครับนี่สนใจรายการไหนก็ลองดูครับพี่ติดต่อ สอบถามได้พี่นะครับต่อไปหมายเลข17ครับนี่ หมายเลข17ครับองค์นี้ครับนี่ มีคราบไข่บางๆนะพี่นะเนี่ยคราบไข่บางๆครับพี่ดู นะครับเม็ดมวลสารครับเม็ด นะครับพระลีลา นะครับกำแพงนะครับนี่ นี่ครับพี่ พระสมเด็จครับนี่วัดระฆังครับนี่ดูเนื้อหานี่พี่ ดูเนื้อหานะครับนะ นะครับสวยๆเลยพี่หมายเลข17ครับ ไปหมายเลข18ครับ หมายเลข18ครับจะเป็นเหรียญ นะครับนี่หลวงพ่อกวยนะครับวัดบ้านแขนะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับยกช่อฟ้าศาลา นะครับวัดเดิมบาง <coughs> องค์นี้ผิวลุ้งเลยนะครับนะ ครับผิวลุ้งประหลอดขึ้นวิบเลยเนี่ยดูดิ นะครับประหลอดขึ้นวิบเลยนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับชุตินทโลนะครับนี่ เส้นสายคมๆนะครับนะเส้นสายคมๆเลยพี่ ลองดูนะครับนะ เอา600 บาทพี่นะครับ600 บาทนะครับสวยเดิมเลยพี่หมายเลข18ครับ ไปหมายเลข19ครับ หมายเลข19ครับเป็น นะครับเหรียญนะครับเต่านะพี่นะ รุ่นสุขใจนะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับพี่ นะครับผิวไฟเลยพี่ดูนี่เส้นคมๆนะครับผิวไฟเลยพี่องค์นี้นะครับนะเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับพี่ โค้ดเด้งๆครับรุ่นสุขใจนะครับนะ เส้นกระแสเหรียญวิ่งเต็มๆองค์ครับพี่นี่ขอ600 บาทครับพี่ ขอ600 บาทครับสำหรับหลวงปู่หลิวนะครับรุ่น สุขใจนะพี่นะ ห่วงรูเล็กนะครับพี่นะรูเล็กนี่ ดูเส้นกระแสเหรียญวิ่งครับพี่หมายเลข19ครับ600 บาท ต่อไปครับพี่หมายเลข20ครับ หมายเลข20ครับเป็นฐานแซมนะครับเนื้อหาวัดระฆังนะพี่นะ นะครับฐานแซมวัดระฆังองค์นี้พี่นะครับนี่เนื้อหานี่ นะครับโซนวัดระฆังเลยนะครับนะมีความหนึบนุ่มครับพี่ นะครับมีความหนึบนุ่มครับนี่ใบหูทั้งสองข้างนะพี่นะเห็นทั้งสองข้างเลย นะครับนะ นี่ครับพี่ เนื้อหามวลสารครับพี่นี่ฐานแซมวัดระฆังองค์นี้ครับ นะพี่นะสุดจริงๆนะครับพี่นี่ดู หมายเลข20ครับพี่องค์นี้ครับนะครับแบ่งปันให้นะพี่นะ ต่อไปหมายเลข21ครับ หมายเลข21ครับหมายเลข21นี่จะเป็นพิมพ์ เกศบัวตูมไหมพี่ <coughs> นะครับนะเนี่ยน่าจะเป็นเกศบัวตูมนะพี่นะรายการนี้นะครับ หมายเลข21เนื้อหาเก่าจัดเลยพี่ดูดิ นะครับแล้วมีคราบกุบางๆครับพี่นี่ หรือเป็นพิมพ์ปกโพพี่นะครับนะลองชมกันดูนะครับนะ เนื้อหาเก่าดีมากเลยพี่องค์นี้นะครับ หมายเลข21ครับนี่ นะครับสมเด็จครับพี่หมายเลข21ครับ สักครู่นะพี่นะขยับขยายแป๊บหนึ่งนะครับพี่ เรียงตามลำดับไว้เด็ดจะงงนะพี่นะ ต่อไปครับพี่หมายเลข22ครับนี่ หมายเลข22ครับเป็นฐานแซมนะครับบางขุนพรหมครับพี่เนื้อหาดีมากนะองค์นี้นะครับนะ นะครับเนื้อหาดีมากเลยพี่นะครับฐานแซมองค์นี้ครับพี่นี่ หมายเลข22ครับพี่ นี่ครับพี่500 บาทครับ หมายเลข23ครับ หมายเลข23ครับเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะครับนี่พระครูยานวิราชนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่ นะครับนี่ เส้นสายสวยเดิมเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับในสวยเดิมเลยครับพี่เหรียญนี้ดูกรอบตัดนี่ นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับรุ่นแจกแม่ครัวนะประมาณราวๆปี 2510นะพี่นะประมาณนะครับนี่โดยประมาณนะพี่นะ2510ลองดูครับพี่เหรียญแจกแม่ครัวหน้าตรงครับเหรียญไข่ปลานะครับหมายเลข23ครับ เอา600 บาทพี่ ต่อไปหมายเลข24ครับ หมายเลข24ครับเป็นรูปเหมือน นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่นะ นะครับดูกระแสนี่บริเวณนี่เป็นไงพี่นะครับข้างแขนนี่พี่ดูดิ นะครับนี่เส้นเซียนคมๆครับพี่ นะครับเม็ดตายังเห็นชัดเลยพี่นะ หลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับนี่ บริเวณนี้เหมือนมีโดนอะไรนะพี่นะเหมือนแบบ เขาทาอะไรไว้นะพี่นะ นะครับรอยจานชัดๆนะครับพี่นะรอยจานชัดๆจ้ะพี่ หนังคอ3เส้นนะพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับหมายเลข24ครับพี่ หมายเลข24เอา600 บาทพี่อะ600 บาทนะครับผม หมายเลข25ครับ หมายเลข25ครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อพรหม นะครับวัดช่องแคอำเภอตาขีนะพี่นะ จังหวัดนครสวรรค์ครับพี่ครั้งที่1นะพี่นะองค์นี้ผิวลุงเช่นกันเลยพี่ นะครับเหรียญไข่ปลานะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่นี่ ผิวลุงประหลอดสวยเลยพี่ดูดิ นะครับใส่กรอบนี่ขึ้นมากนะพี่นะนี่ผิวประหลอดลุงวิบเลยดูดิ นะครับนะ เอา600 บาทพี่นะครับแบ่งปันกันไปพี่นะครับหมายเลข25ครับ600 บาท ไปหมายเลข26ครับ หมายเลข26ครับนี่เป็น บารางขุนพรหมนะครับพี่นี่เป็นบางขุนพรหมครับพี่ นะครับนี่บางขุนพรหมตรงนี้พี่นะครับหลังเป็นรอยอย่างนี้เลยพี่ นะครับนี่หลังเป็นรอยแบบนี้นะครับนะ เนื้อหาเก้าสวยเลยครับพี่บางขุนพรหมนะครับในองค์นี้ นะครับชุดนี้นะ ครับคอยติดตามชมกันรับชมรับฟังกันด้วยนะครับพี่นะรับชมรับฟังกันโดยมี นะครับหลากหลายรายการพี่นะครับมาแบ่งปันกันนะครับ ให้เลือกชมเลือกหากันดูครับพี่หมายเลข26ครับพี่ ต่อไปครับหมายเลข27ครับ มนต์ระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่หมายเลข27ครับนี่ เนื้อหามวลสารเต็มๆนะพี่นะฝังอยู่ในเนื้อพระครับนี่ นี่ครับพี่รอยยุบรอยแยกครับพี่เนื้อหานุ่มๆนะครับนะ เข้าถึงยุคเลยครับพี่องค์นี้ นะครับเนื้อหาดูดิพี่ นะครับนะ หมายเลข27ครับพี่นี่ใครชื่นชอบครับพี่หมายเลข27นะครับนะ EP ชื่อหมายเลขพระนะครับลองดูครับพี่หมายเลข27ครับ หมายเลข28ครับ หมายเลข28ครับนี่เป็นบางขุนพรหม นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ป่ะพี่เนี่ย นะครับคราบกรุนะพี่นะครับก็ตามผิวพระเนี่ยพี่นะครับนี่ ร่องแขนลึกๆนะครับนะร่องแขนลึกๆพี่ เนื้อหามวลสารนะพี่ หมายเลข28ครับพี่500บาทครับ ต่อไปครับหมายเลข29ครับพี่ หมายเลข29ครับเป็นปิดตาจัมโบ้นะพี่นะปิดตาจัมโบ้ครับนี่หลวงปู่โต๊ะ นะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับนะนี่ นะครับนะดูนี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับจัมโบ้ใหญ่ๆเลยพี่องค์นี้นะครับมีตะกรุดด้วยนะพี่นะ มีฝังตะกรุดเงิน1ดอกครับพี่ดูดิ นะครับนะเหมือนมีเส้นเกษาด้วยนะพี่นะเนี่ยเหมือนมีเส้นเกษาด้วยนะครับนะ600บาทครับพี่หมายเลข28 29ครับพี่ ไปหมายเลข30ครับ หมายเลข30ครับเป็นพระนางพญาครับพี่องค์นี้เนื้อเขียวๆนะ นะครับองค์นี้เนื้อเขียวๆนะครับพี่นะหายากนะพี่ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับพี่นี่ นะครับเนื้อเขียวๆองค์เล็กๆครับพี่องค์นี้ครับ น้องเทียบให้ดูนะ ครับเทียบกับเหรียญบาทนะพี่นะเทียบกับเหรียญบาทครับพี่เนี่ย เนื้อออกเขียวๆพี่นะครับองค์นี้ นี่ครับพี่ นะครับเนื้อออกเขียวๆพี่องค์นี้ขอ600บาทนะพี่นะพระนางพญาพี่องค์นี้หายากนะครับ หมายเลข30ครับพี่ หมายเลข31ครับพี่นะช่วงท้ายๆจะเป็นชุด limited แล้วกันนะพี่นะ ครับหมายเลข31ครับนี่ หมายเลข31ครับเป็นฐานแซมนะครับบางขุนพรหมนะครับ นี่ นะครับเนื้อหักเก้าจัดนะพี่นะครับ ฐานแซมบางขุนพรหมครับมีหูนะครับนี่ ลองดูครับพี่ ตำหนิตามตำราครับพี่ครบทุกสัดส่วนนะพี่นะ ลองชมดูครับพี่นะเป็นบางขุนพรหมครับพี่ฐานแซมครับนี่หมายเลข31ครับ สวยๆเลยพี่ หมายเลข32ครับ หมายเลข32ครับจะเป็น นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะพี่นะพิมพ์นิยมครับ มือรองนั่งนะพี่นะมือรองนั่งนี่เป็นพิมพ์บีหรือพิมพ์อะไรนะ นี่พี่นะครับนี่ นะครับตามซอกเนี่ยนะครับมีคราบดำน้ำตาลติดนะครับนะ นิ้วจีวรนะครับเนี่ยจะไม่ได้เรียบตรงนะพี่นะเขาจะยึกยักยึกยักเงี้ยพี่ นะครับนี่นิ้วจีวร นะครับร่องน้ำปากนี่เป็นไง นะครับร่องน้ำปากนี่ดู นะครับนี่ดูเม็ดแร่นี่พี่นะครับรสเม็ดแร่นี่ที่ฝังอยู่ในเนื้อพระนี่พี่ นะครับนะนี่รอยตัดช่อตกแต่งตะไบครับพี่ รอยยุบรอยย่นของโลหะครับพี่หมายเลข32ครับ หมายเลข32เอา700 บาทได้ไหมพี่700 บาทได้ไหมครับนี่เนื้อหาสวยนะพี่นะนี่700 บาทครับพี่700 บาทนะครับนะ หมายเลข33ครับ หมายเลข33ครับจะเป็นนะครับเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับวัดโคสิตารามครับนี่ เป็นเหรียญหลังยันนะที่ระลึกผูกพัทธสีมาครับปี2521นะครับหลังประหลอดวิบเลยดูดิ เส้นเซียนคมๆครับพี่ดูดิ ดูนี่นะครับหลังเหรียญนี่นะครับเส้นคมๆมาดูพี่ นะครับนะนี่ ครับพี่เม็ดผดนะครับนี่ดู ประหลอดนี่รอบองค์เลยพี่สวยเลยนะพี่นะ นะครับนี่เอา600 บาทพี่อะหมายเลข20หมายเลข33ครับต่อไปหมายเลข34ครับ หมายเลข34ครับนี่เป็นเสมานะครับ8รอบนะครับนี่หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ วัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองปี2518นะครับเนี่ยเจ้าของเขาได้บอกว่า นะครับพี่นะเขาเนี่ยนำไปเปียกทอง นะครับพี่เหมือนว่าไม่เหมือนไปเคลือบไว้นะครับนะดูดิพี่ สวยเลยนะครับพี่นะดูในองค์นี้เลย สำหรับรายการนี้นะครับน้องขอ900 บาทละกันนะครับพี่นะ900 บาทละกัน สวยมากนะครับเหลืองอร่ามเลยพี่นะครับเหรียญนี้ ใส่ตลับอีกหน่อยนะพี่นะสวยสุดยอดเลยนะครับนะในองค์นี้ ขอ900 บาทครับพี่หมายเลข34ครับ ต่อไปหมายเลข35ครับ หมายเลข35ครับ นี่ไม่มีโอกาสได้เจอบ่อยๆครับพี่เหรียญนี้ครับ เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับนี่เจ้าวาดวัดสะพานสูง นะครับนี่วัดสะพานสูงองค์เก่านะพี่นะนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเหรียญเสมา นะครับสวยกิ๊บเลยพี่องค์นี้ดูนี่ ท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับนี่หมายเลขสุดท้ายครับพี่ชุด limited นะ เสมานะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะเสมานะครับนี่ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงองค์เก่านะครับ ด้านหลังเป็นยันห้านะพี่ นะครับนี่ขอ900 บาทพี่นะครับ หมายเลข35นะครับสำหรับวันนี้ครับพี่ก็มีมา 35 รายการเนาะพี่เนาะสนใจรายการไหนนะครับ ติดต่อสอบถาม add ID ไลน์เบอร์เดียวกันนะ 0620890157 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็มีมาแบ่งปันนะครับ 35 รายการนะครับ ท่านพี่ นะครับชอบรายการไหนติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ พี่นะทั้ง 35 รายการขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับ วันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วย นะครับ สวัสดีครับ